โอเค สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ ทุ่งนาแล้วจ้าเด้อ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะจ้า สวัสดี everybody สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮามากินก้อยบักหอยเด้อจ้าเด้อ โอ้ย กล่อมมันก็บ่ได้
มันก็บ่ได้เอา
ไปสอน แม่สอบ่กินบักมี่ มันไปสอนมา โอเค เราจะมาเริ่มกินกันนะจ๊ะ ดึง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  เห็นอยู่บ่นี่ โอ้ย กล้องอิหยังก็บ่เห็นหน้าเห็นตา โอ้ ตายซื่อๆ ตาย หน้าขาด ชอบเลย
หอยแซ่บเลย
หอยแซ่บๆ บักหอย
ผมก็บ่เคย
อยู่ที่เดิม ทุ่งนา
เขาอยู่ตรงกลางแกงใหม่บ่
ทุ่งนากับ แล้วล่ะ ให้เบิ่งนะ อ่ะ เบิ่งเด้อ บักหอยเชอรี่ คน ทุ่งนาอยู่ข้างหลัง มันเคลื่อน มันเคลื่อน ไม่มีสอ
มาส่ง
ผู้พิชิต ผู้พิชิตหอย
มาส่งสิแซ่บให้อยู่
บักหอยแม่สอนเราไปหาวันก่อนไง หอยทะเล ทำเองกับมือ เฮ้ย อีหยังเกาะ
ตามัน ตามัน
เออ ตาเมา บักหอย บักหอยเชอรี่มันสิมีตาเมาเด้ พี่น้อง นี่เด้อ กล่องใส่ว่ากล่องเนี่ย ตาเมามันสิอยู่นี่ เหลืองๆ เหลืองๆ คันเฮาล้างบ่เกลี้ยง คันเฮาล้างบ่เกลี้ยง หรือเอาออกบ่เบิดจั่งซี้เนี่ย เฮากินแล้วสิเมา คันผู้ใดมักเมาเด้อ บ่ต้องไปกินเหล้าเด้อ กินบักหอยเชอรี่เนี่ย บ่ต้องเอาแบบ บ่ต้องเอายางเมามันออก เมาแน่นอน ตลกตลกด้วยจ้า เป็นไงวันนี้ ป๊าด สุดยอด วันนี้ บักหอยหาเอง บักหอยอ่ะ คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆโตๆเลยนะคะ มื้อนี้อากาศบ่ร้อนนะพี่น้อง มื้อนี้อากาศ ไม่ร้อน เมื่อวานอากาศร้อนมากๆ อัดคลิปไม่ได้ วันนี้ บ่ร้อน อากาศดี เตรียมของมาฟ้าวแฮงคักหลาย ลืมบักนาวปะ ลืมบักนาวว่าที่นี่เปลี่ยนใหม่ ใส่บักม่วงแทน บักม่วงแก้ว บักม่วงน้อยแหม เว้ย แซ่บคัก อ่ะ อร่อย หอยเชอรี่ เก็บ สอนกับแม่ยายสอ แม่ยายสอบ่กินบักมี่ เพิ่นบ่กินบักพริก เพราะว่าเพิ่นเคี้ยวหมากหลาย ปากเพิ่นบาง เฮ็ดแนวกินแนวนี้ต้องผู้ละครึ่งเด้ ไป ชิวชิว เบิ่ง ได้ไก่ก่อน ไก่ก็มี ไก่แจ้ ไปแม่ ไปเร็วๆ อุ้ย อุ้ย จัดรายการอยู่ ทำรายการอยู่เนี่ย อัดคลิปอยู่ ไก่มันกวน โอ๊ย ไก่ปลา ไก่แจ้ แม่สอ อ่ะ เพิ่นบ่กินบักพริก มันเคี้ยวหมากหลาย ปากเพิ่นบาง เวลาเฮ็ดกับข้าวสิต้องแบ่งสองถ้วย ถ้วยหนึ่งใส่บักพริก อีกถ้วยหนึ่งบ่มีบักพริก แซ่บ เป็นตัวของตัวเองดีที่สุด นี่ใส่มะม่วง เห็นไหม นี่ตอนมะม่วงนั่นนะ จวด ใช่เหรอ เสียงไก่แจ้ ไก่น้อย คันถ้าเอิ่นก็เอิ่นไก่ป่านะ ไก่ป่า ตัวน้อยๆขันดีดีขันแต่เที่ยงคืนฮอดเจ้าสอดแจ้งจักเพิ่นขันอีหยังคักแน่แท้ ขันโพดขันโพ ตื่นตลอดเวลานะนึกว่าเช้าแล้วไก่ขันตลอดขันเบิดคืนขันทั้งคืนขันทั้งคืนไก่ขันทั้งคืน มันจะสั่ง มันขึ้นมานอนหน้า ไม่ได้รับได้นอน กินโลด บ่อ้วนดอกขึ้นนะ บ่อ้วน แป๊บนึงเด้อ รับน้ำกัน หืม
แกงหน่อไม้หรือบ่แกง
มีซอสบ่กินบักมี่ข้ามาแกงหน่อไม้บ่ มา
อันนี้บ่
ฮะ
ต้มไก่กับบ่แกงเนาะ
ไก่ ตอนเย็นนี้คือมีเมนูว่า เพิ่งสิต้มไก่ ลาบไก่ต้มไก่ซดน้ำแกงหน่อไม้เอาไว้ก่อน เด้อ มันสิกินบ่เบิดเด้อนั่นแหละ โอ้ย
สิเป็นหยังถามซื่อ กินถึง คือจะไม่แข็ง
ท้องห้องอกๆ เลย มือนี้หูมุมฉากงาม มุมแนวนี้งาม มันต้องตั้งจานแนวนี้แม่เด้อ มันต้องเอาหยังตั้งวะ เดี๋ยว ขอจะนั่งแนวนี้ ไปไส ไปไส โอเคนะ อ่ะ เป็นจั่งใดคอมเมนต์แหน่เด้อจ้าเด้อ โอเค ก้อยบักหอยเชอรี่กับแม่ใหญ่สอบ่กินบักมี่จ้า นางฟ้าพาแซ่บกับแม่ใหญ่สอบ่กินบักมี่ จวด หลายๆ แซ่บหลายๆ เด้อจ้าเด้อ โอเค ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่ติดตาม ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณมากจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ
บ่ว่าจะเป็นความดัน ไขมัน